กาบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่นอ้องหมู่เพื่อนเบอร์สุสุคนเนาะพ่อพี่น้องอ่ะมาว่ายอยู่ในประเทศหรือว่าต่างประเทศกันนินดีตอนรับก่อนสู่ซองบอสิตันชาแนลคือเก่าเพื่อนพี่น้องเองเนาะอ่ะโอเคพี่น้องมาพบมาพอกับบอสิตันในเมือนี้กัมาอยู่ที่บ้านเราเปียกพี่น้องเองเนาะอ่าอยู่เมืองจำพรพี่แดนอ้องเองเนาะกาเดินทางกันมาอยู่3คนพี่น,อนอ้องในเมือนี้กับมาสอบถามทางครอบครัวของอ่าอ่า เมียพม่าพี่น้องเลยครับเมียพม่าผัวคนเล่าเนี่ยพี่น้องเลยก็เป็นจังไรเรื่องเล่าเป็นมาเป็นจังไรก็เขาไปลงโซมน้ำแข็งพี่น้องบาสิจันนี่กันยังบุกเข้ามาจักเตอร์พี่น้องเลยเนาะก็มาเป็นเทอร์เรกพี่น้องเลยกะถามมาพี่น้องเลยถามทางมาชุดทางตะพื้นๆนี่กัเนาะอ่ามาหอดเพื่อนเพิ่นเลยก็เพิ่นโมยูพี่น้องเลยกะพอตะลูกเพิ่นเลยก็วันนี้อ่าให้ลูกเพิ่นพามาอีกเพิ่นกะมาอยู่ป่าพี่น้องเลยมาทางชวนทางให้เพื่อปลูกมันพี่น้องเลยเนาะอ่าจังไรก็ ออไปบ่งะชมน้ากันเลยเนาะพี่น้องมาเล่าเป็นเังไใกะไปเหตุการณ์น้ากันเลยพี่น้องเลยอ่าอ้าสบายดีบ๊อบไยสบายดีดูดดอ่าจังไดดเฮาไมนี่มาถ่ายเลยสบายดีทังทีมงานเฮามาตุนดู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 ผู้ปลาผู้นอนท่าไห่เมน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 โอ้ต หมูมาพลึกเลยมือนนี่สบายนีเลยเอยเลยอ่าไหนเป็นจังไหนนี่ตัวทางบึ่มบั่มบึ่มบั่มแทะเป็นทังไหนเลยทางชวนผูกมันบ่โอ้หาเิ้นทางปีนี้บ่เ็น จะปูปีนี่ว่าจะปูปีนี่ปีแตนไม่ได้ปูเดีย่านนี่ก็ฮเอ้ยนาะบ่แม่เอาคอยรกคอยแห็ๆแล้วก็จะเฮ็ดโอ้โดยโดยอ่าเคยได้ยินเขาอ่ะเออเป็นคนพม่าบ่โดยอ่าเป็นจะไหนเดืองเราเป็นมาจะไหนมาอยู่ลาานี่มาอยู่กรุงเทพแล้วก็มาเจอกันพวแล้วก็แห่เวียนน้ำกันแล้วก็ได้กันแล้วก็มาอยู่กับลูกกับพวอยู่พี่โอ้ ไปแทบประมาณแล้วพ exactly uh, ่อแม่หนุ่มคนนี้หนึ่งตายไปแล้วโอ้ไม่เจ้าอย่าพูดนะพ่อแม่เสียไปแล้วเนาะโดยโดยเหลือเดียวเอ้ยเนาะโดยโดยอ่ามาคบกันอยู่กรุงเทพกรุงเทพเนาะอยู่ประเทศไทยเลยเนาะโดยโดยต่างคนต่างมาทํางานโดยโดยมาพบพ่อได้ฮักกันแหละอ่าไสั่งครอบครัวเนาะโดยโดยอ่าแล้วก็ได้มาอยู่นำทางหัวไปเลยเนาะโดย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 อ่า ได้มาเอากันมาจากปีแล้วองไดสี่ห้าปีและไดสี่ห้าปีเลยเนาะสี่ห้าปีลูกประมาณประมาณสิบปลายปีนี่แหละได้กันทันแล้วก็ได้ลูกสองคนสิบปลายปี<อ>ได้ลูกสองคนเนาะโดยอ่าลูกนี่อายุจักปีแล้วไยคุณใหญ่หันสิบปลายปีคุณใหญ่สิบปลายปีคุณ,คณน้อยก็ โอ้ oh. นุ่ยก็ประมาณสามปีสี่ปีนี่แหละหนุยมาสามปีสี่ปีโดยอยู่กร<ด>ุงเทพนะอยู่น้ำกันก็ประมาณสิบปปีแล้วก็มาอยู่บ้านพวอีประมาณสี่ห้าปีนี่แหละประมาณสี่ห้าปีโดยโดยอยู่ยมาอยู่กับลูกกับผัวลูกนี่ได้ไล่น้ำกันอยู่พุ่นบ่โดย oh. ได้อยู่กรุงเทพได้อยู่กรุงเทพนะบัดส่องเลยบ่บัด่องเลยโอ้โนยโดยได้อยู่พุ่นบัด่องเลยเนาะโดย อ่าผู้หนึ่งมีประมาณสิบปีบ่โดยโดยชั่นนั่นแหละโอ้แล้วก็อีกผู้สองกะประมาณสี่ห้าปีโดยโดยอ่ามันนี้ผู้หญิงบอ้ะผู้ชายผู้ชายเบิด์สองผู้ชายเบิด์สองเนาะโดยอ่าทั้งสอง่นชื่อว่าจังไหนเนาะลูกชายฮะแม่นชื่อว่าจังได๋เนาะชื่อเบอร์ฉัน ื่อัะไรนะ oh. คนนาคนนามชื่อคนนานคนนามผู้ใหญ่หัมบตะวันตะวันโดยโอ้ที่มากับเจ้ามีกี่ฮะไอตัวนั้นนะตัวไอผู้าอบอกโดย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 กะได้มาอยู่บ้านนี่กะสี่ห้าปีเนาะโดยไงจากมาแต่พุ่นโดยอะไรอันดินร้อนตอนหยาเนี่เป็นดินของทังผัวบอกโดยโอ้ล้วมาทางปลูกมันโดย โอ้หนึ่งเหลากับกุ้วากินสุกกินริบส่างกับคุ้วกันอยู่พูดเลยเนาะโดยโดยโดยได้มาทางบ้านมาหน้าผัวเนาะดูก็ไม่ได้มียานดอกนะคางกับโบได้มีงัวควายกับโบได้มีดอกเถิดแด้มีเขือนชื่อๆนั่นแหละมีเขือนลานเดียวแล้วดยนะคางกับโบมีหาชาวเก่งทำใส่้ากกับโบมี ใคฟป่ากับบุรีบ่ก่อยยังบ่ได้มีไฟฟ้าเหมโอ้่อยมาอยู่แต่ห้องแล่าใครยังบ่ได้มีไฟฟ้ากูเมื่อนี้น่อยก็ใช่ก็เอ้ยน้องผัวเนะโอ้่อยบ่มีงานใช่แล้ว่อยก็ยังบ่ได้ใช้ไฟฟ้าฮะหนุ่ยหนุ่ยหนุ่ยเอ่อทั้งไอหน้าตาการ์ดใลอนตอนหญ่เนี่มีอยู่บ่ได้เห็ุให้เหตุนาอยู่บ่ก็มีอยู่โบราณดอกมีก็มีห้องเออนอนนั่นแหละแหก แล้วก,ก็ยังไม่ทานในปางกันปางกันก็ได้โบลายดอก oh. ปีหนึ่งก็ได้ข้าวประมาณสิบายชอบชอบชอบจำนั่นแหละบกุ้งกินดอกก,กนเนะโดย,โดย,โดยแต่และปีก็ไปรับมุ่งเก่งกูป, oh. แปีแล้วก็ใช้ให้เขาแล้วก็ลาปูยมาใส่แล้วก็ใช้นี่ให้เขาคลายแล้วก็เบิ้ลอบกุ้งกินมาทางอะไรจะมือแล้วเวลายมือเติบเลยลายมือเติบเลยเนาะ ใส่หยังทางนี่ใส่ผ้าใส่ขวนใส่ผ้าโอ้ใส่ผ้านี่กะจ้างเขามาให้ให้จ้างได้โอ๋ต้นใหญ่สิจ้างบ่ได้บ่แเอิบ่ได้โอ้เฮาบ่มีเครื่องมือเด้โดยบ่มีตัวจักตัดเนาะโดย ใช้เครื่องตะหนยหนูห้องบนนี้เครื่องตัดแล้วก็ห้องแผลบได้หนูมาใช้ผ้าแล้วก็ห้องก็ตัดแต่ตันนน้อยนน้อยนี่แล้วหนยหนยหนหน,หนอ่าเออมาใช้ชีวิตอยู่ประเทศไทยนี่จักปีเนาะหลังจากมาจากบ้าทผนมาอยู่ประเทศไทยนี่เฮ้ยมาแต่อยู่น้อยผมมาแต่อยู่สักแปปีค่ะมาแต่อยู่สัแปดปีเนาะ โอ้มาตั้งแต่อายุน้อยๆมา<อ>ใช้ชีวิตยอยู่ไทยนี่เนาะโดยโดยโอ้อาได้สั่งข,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 งขงาคั่วน้ำกันจักปีนะไใ้บอกเมื่อกี้ประมาณสิบปลายปีสาปีนี่แหละสิบปลายปี้าปีอยู่รุนเทพแล้วก็มาอยู่กับผัวกับปีนี่ก็ประมาณสามปีนี่แหละประมาณสามปีประมาณสามปีนี่แหละ,ะโอ้ มาล้วก็มาอยู่กับลูกเลยเพราะว่าพ่อแม่ผัวก็บบอด้มีคือกนั้นพ่อไม่ผัวกับบไดี้มีโดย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 แต่เออยปนอกโดยโดยโดยไปใช้ไปหางกับไปบได้หนึ่งตปอยู่กับลูกเขมเีผัวเอาลูกเนาะเขมีภรรยาเลยเนาะโดยโดยไปใช้บได้หนึ่งจากว่าทางส่วนปลูกมันคือบ้านคือเมืองหมู่เลยเนาะไปไทยกับไปบได้แหละมีภรรยต้องับพิสูอน ดูดูอ่ะก่าขึ้นจากไปอยู่บ่ก่าบ่ขึ้นเลยเนาะไปเถอะเนาะพี่น้องอยู่พุ่นก่บมอติธรรมหาบ่ติดต่อกันอยู่บ่ติดต่อหาติดต่อหากันบ่ได้ทะเลซักกับบ่มีติดต่อหากันกับบ่ได้โทรศัพท์บ่มีโอ้กะยากอยู่เนาะ ย่าอช่ถ้าหาอยู่กันแค่ก็คิะติดต่อหากันได้อยู่แล้วมาอยู่ที่ละกันก็ได้นึงว่าสัญญากับ่มีเธอเชาห้องกับ่มีอ่าเอื้อเอื้น้องของเอื้อนี่มีจะคนน้องกันเอื้อกันนี่นะเอ้อเอ้ยเอ้หนึ่งแล้วก็ไอ้พุ่นหนึ่งแล้วก็น้องพู้นหนึ่งอยู่บ้านนะแล้วก็ค้อยแล้วก็สี่คนสี่คนตั้งบ้านสี่คนมีอ่าชื่อเนี่ยไหนใน คุยกับชื่อมาวายมาวายมาโดยชื่อมาวายไอฮาเมเน่เมเนน้องฮะพัเฟอร์พัฟเฟอร์โดยโดยแต่ก็ซื้อเอ้ไรนี่ชื่อคอยกัมักุฮิมักุฮิโอ้โดยโดยโดยมากษามามักุฮิโดยเป็นภาษาพม่าเนาะโดยถ้าภาษาลาวนี่จะเชื่อในไหนคนในบ้านเอื่นเพคนเอื่นในไหน ờ ờ chữ đó ờ, mẹ mẹ tờ văn Có, ờ, mẹ tờ văn oh ừ. ờ, ơn đập chữ lục nó rồi chữ lục rồi chữ văn cả ơn mẹ tờ văn nó rồi rồi mình đi ờ, chữ, ờ, mẹ, chữ lưu. Đổi, ơn chữ mẹ chữ lục rồi ơn chữ lục cha là quên phay cả nhang bồ mi đâu ấy nó gần gian thăng cả nó ไฟฟ้ากับบ่มีห้องน้ำกับยังบ่มีห้องน้ำห้องไหนได้น้ำกับบ่มียังบ่มีโน่ยโน่ยอะคือว่าเฮือนคือว่าดั่งไงเติบอยู่เนาะคือว่าเฮือนดินคือนั่นอยู่เนาะแต่กันยังบ่มีบ่มีกับมีภูไม่เห็นห่บอกมีภูไม่ซอยเดือบอหรือว่าจังไงตัวหาเองบอกตหาเองนี่แหละมันหาบ่ได้นี่แหละใจ้ไลย มีการใช้จ่ายเงานเนาะ้ธอเขาเอกกับมึงจะใช้เงินไลยห่างกับพวกนี้เงินหางหาบ่ได้เดนโอยหาเชากินคนแมนเอาเอาเงินชวนนั่นมาใช้จ่ายใส่ตัวนี้ทางนี้ทางนี้กับพ่อเนาะคครรอบัวนี่เด้เนแมนหรือมันจะเป็นว่าก็ชื่อทุยามโดยเกือบปดับแต่งนัวเนาะโดยนโอยเพื่อหามาได้กับบดเนาะ เลือ่อไฟืูองเฟ้านี่ก็ถ้าผู้มาช่วยกะก็ดีเขาบอกชื่อแล้วกะอยู่ไปที่แลแชร์ชก็เอ่ยน้องโดนโดนโนแชร์เอ่ยน้องไปทำไปม,มีเงินเห็ดมีแผนมีแชร์เงิ <No. S 2> นลายโตมาอยู่ก็ให้เช่ากินข้าวไปไปที่แลโ <No. S 2> นบปิมีเมงิาคือมุ่งขาดการติดตอ่อทั้งทั้งพี่น้องทั้งพุ่นนี่หลายปีเติบพอสมควรเลยเนาะ หลายที่เจอเละโดยกะวา่าท้าค่อยกังยือเจ้าว่าเขาอยู่แล้วเขาเป็นอนไดเขาอยู่สบายดีแล้วเขาเป็นอนไดค่อยกับยมวิจังบ์ยมูรเลยบูเขาเข้า,ขากันเลยเนาะเข้า่านเลย,ยค่อยก็บยมภูจักอยู่อย่าติดต่อหายอยู่แต่มันก็ได้โดยกะจะผากเพาว่านี่ผู้ใดผู้จักหรือว่าอ่าทางนั้นได้เห็นคลิปอ่าทางนี้แล้วกะติดต่อมาได้เนาะค่อยจะบอกว่าให้ติดต่อมาหาค่อยนะโดยเนาะ ไปกับที่ห้างเขาอยอะดูที่หอดที่ถึงอยู่เนาะโดูแล้วว่าเขาจะเห็นเขาหรือไม่แล้วดูหัวเขาคือการหัวจะเป็นยังไงเนาะดูดูดูการถ่าได้เห็นคลิปอลไรก็ติดต่อมาได้เนาะโดูดโดยการทั้งซ่องนี่แหละพี่นเอาไงติดต่อมาได้อ่าทั้งเพื่อน้อยเพื่อนนี่แหละว่า มันก็จคู่เขาค้าอยู่กับผู้ทางวิธีการติดต่อพี่น้องเลยกับผู้วิธีติดต่อทางไหนเนาะกับผู้มีเบอร์มีเพจมีลายไหนพี่น้องเลยกาขาดการติดต่อยากอยู่กับถ้าว่าได้เห็นแต่กับทางไหนได้เห็นได้ผู้จักและก็เอื่อยเพื่อนหรือว่าพี่น้องของเพื่อนนี่กับติดต่อมาได้พี่น้องเลยว่าแสดงการยินดีอที่ว่าเป็นออ่่าาสะพานไห้เนาะสายซื่อไห้พี่น้องเลยเนาะอ่าติดต่อได้ อย่งนีจากกันดนเลยก็คิดหอดคิดเถิงกันอะไรนาะเลยเนาะหัวจะเป็นยังไงหนูหนูถาบ้านอยู่ทำที่อยู่ไปถามลอกหนยหนูอยู่ประเทศพม่าอยู่ประเทศพม่าไปแล้วก็ไปทำยาวดีทำเมืองก็ดีไปทำยาวดี ท oh. oh. ี่คยอยู่ฮาบางคอยนะไปทันมันไก่เด้ไปไก่บางคอยอยู่บนนอบนนอแล้วก็ถ้าไปเมืองก็ขอเออพระอันพระอันพระอันมีเมืองฮันเลสในตลาดเมืองเออพระอันถ้าบางคอยเองก็ก็เออเง็บเยวโดเย็บเยอโดย์บางคอยบางเกอร์คอยยังว่าภาษาพม่าได้บัดบอก ได้บ้างก็่ได้บังบังค้างก็ลืมแล้วโอดนเนาะในบ้างก็่ได้บ้างเนาะโดยมาอยู่พี่ก็บดนพอสมควรยอคันได้ก็ได้คันไม่ได้ก็ลืมน้ำโดยโดยคือว่าพื้นไผ่กับบูมีเนาะเอ้ยเนาะบูมีของน้ำของในพี่น้องเข่าน้ำกับอึดอยากอยู่เนาะเอ้ยเนาะโดยโดยถามว่ามีเอฟซีท่านไหนโดวเพาผู้ใหญ่ท่านไหนที่ว่า แอกซอยเดือดทั้งเอ้ยเพื่อนกะติดต่อมาได้พี่น้องเลยทั้งซองของบาสิจันนี่แหละพี่น้อยเนาะอ่าบาสิจันยินดีเป็นสะพานบุญให้เนาะพี่น้องอ่าทั้งเอื้อยเพื่อนกะอ่าเป็นคนพม่าพี่น้องเลยตาได้มาสั่งของัวอยู่เล่าของพี่แด็ดพี่น้องเลยเนาะใส่อยู่กับผัวโดยมาใส่อยู่น้ำผัวเนาะเอ้ยเนาะโดยโดยแต่วันนี้เจอไฟป่ากับวันี้โดยโดยโดยใส่ก็เอ้ยน้ำผัวแต่อยู่น้ำพี่น้องผัวเนาะเอ้ยเนาะ โดยโดยทำตอนนี้ก็ทำมาันจำเป็นแล้วก็ยาได้ไปก็แล้วก็ห้องน้ำแล้วก็ได้น้ำจำเป็นตามอย่างนี่แล้วกะทำมันได้แล้วก็ค่อยท่แี้แหละโสบายใจอยาได้สามอย่างนี่แหละเนาะ,อะ่องใส่ในเครื่องในขอบรั้วเลยเนาะอะที่ว่าจำเป็นอะไรเน,ะนาะเป็นฟืนเป็นไฟน้ำเนี่ยเนาะน้ำในเนยเนาไปนี่และโนย ทำเงินเราก็จะแหย่จะแหย่อยู่ทำเงิผู้ช่วยกับกะลีใช่ไหมเนยเนาะทำเงิผู้ช่วยกับสาธุด้วยเนาะโดยโดยอ่ากะับทั้งบาสิจันกะบ่มีอย่างายเนาะพ่อพี่น้องกะมีเงินเล็กๆน้อยๆอ่าเป็นน้ำจิ้มน้ำใจเนาะเลยเนาะอ่าโดยเป็นเงินของบาสิจันเองเลยพี่น้องเลยกะมองไปไกลเพื่อนพอได้ซื้อประเด็งเป็นนัวเนาะพี่น้องกะเงินกะอยู่ ซาพันกีบือว่าสงมันกีบไหนเนาะพี่น้องกใา่ใส่เพิ่นไว้ใส่ในนี่แหละเราเนี่ยใส่เล็กน้อยๆเนาะน้ำจิตน้ำใจกูมือนีก็หาเงก็เกลือก็ซื้อน้ำกีบก็ซื้อโดยเป็นว่าก็ซื้อโดยโดยซื้อยังพื่อทุกอย่างหาแถวบัทันด้วยเนาะหาเงินบัวได้โดยห้องบัวจักรต่างหาด้วยเนาะนี่แหละก็กินบัวแด้มีแล้วก็อยู่โอ้ โดยโดยไงไปที่ทางหางโดยฮะโอเคนู้นเลยเนาะอ่าทางสถานการณ์ทางน้องการสิ่ขอโต๊ะกลับขอน้องเอลยเนาะโดยโโดยสบายดีเลยเนาะโดีเด้อโดยเนาะโดยมาบ้านได้นี่ฮะโดยโดยอ่าพี่น้องเอ้ยมาจ่อลึกอยู่พี่น้องเอ้ยมื่อีงกับป้าถามมาพี่น้องเอ้ยอยู่ป้ายอยู่ลงไปไลยพี่น้องเอ้ยทางเฮือนเอื้อยอ่าเมตาวันพี่น้องเอ้ย ก็ว่าเอ้ยพมา่าพี่น้องเลยมาพัวอยู่อยู่ล่าพี่และพี่น้องเลยพี่นะ่ะเป็นมาทางส่วนทางให้ยุพี่และกัเจ้าลึกกันอยู่พี่น้องเลยเนะาะพี่น้องเลยเนาะอ่าโอเคนะพี่น้องเรื่องเล่าของอ่าเมียพมา่าผัวคนเล่าพี่น้องเลยก็มาพบกันกับยุไทยพี่น้องเลยมาได้กันกันเนานะ สา่งครอบครัวน่วกันตอนนี้กับล,ล,ล,ลูกสองคนพี่น้องไงเนาะไลูกสองคนแล้วอ่ายไปส่องพี่นอะะ้องแล้วกามาตามหาเพื่อนอีกะถือว่าพอสมควรพี่น้องอะจะลึกอยู่พี่น้องไงเนาะอ่ะโอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้กะารจีนการจีคอตัวลาก่อนเนาะพี่น้องเนาะกะคลิปหนักพ่อพ่อกันใหม่พี่น้องถ้าว่าได้วอาผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้ออ่ะ ถ้าได้เข้ามาเบิ่งมาส้มเลยก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวสีจันเนื้อพ่อพี่น้องกันชวนว่าถ้าผู้ใหญ่ทางไหนอยากจะซอยเดือทางเงือนเอื้อยเพื่อนกันติดต่อหาบ่าวสีจันได้พี่น้องเลยเอื้อยเพื่อนอยู่บ้านเราเปียกพี่น้องเลยเนาะกะเมืองจำพรอนพี่แดงพี่น้องเลยกะอ่ามีแต่เฮือนพี่น้องเลยกะเขาน้่งจำปาน้่งในพื้นไฟผมมีพี่น้องเลยก็ขาดเดืออยู่พี่น้องเลยเนาะอ่าชวนว่า เอฟซีหรือว่าผู้ใหญ่ทานได้อยากจะซอยเดือดทางพื้นไฟหรือว่าทางน้ำทางในหรือว่าเจะอ่าห้องนำ้ำ้องในก็ติดต่อได้พี่น้องเเนาะอ่าโอเคพี่นอ้อจจงก่อนจัดกับขอตัวลาก่อนเนาะขอพ,พี่น้องเนาะโอเคก่อนอื่นกันขอกล่าวคำว่าสบายดีพอพี่น้อง